ต่อด้วยหอย จากหอยนั้นมาหาหอยขมต่อนะครับมันมาหอยขมนี่บ้านเรา นี่ อย่างเป็นๆเนี่ยบรรยากาศหาหอย นี่ฝั่งโน้นหาหอยยำ ผมลงน้ำมาหาหอยขมครับหอยขม หาง่ายๆน้ำแห้งครับช่วงนี้น้ำแห้ง นี่นะครับพลิกก้อนหินขึ้น มีปูด้วยมีปูด้วย สู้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 ปูหินครับนี่ ปูหินสู้มือสู้มือ สู้มือสู้มือสู้มือ สู้มือ บรรยากาศหาหอยบ้านๆครับ ปลิงอย่างเยอะครับวันนี้ปลิงอย่างเยอะ อันนี้หอยขม หอยขมนะครับนะ เตรียมกระสอบเลยมาใส่ ปลิงเยอะมากครับปลิงทะเลนี่ครับปลิง นี่หอยขมครับ ปลิงทะเลปลิงทะเล ปลิงทะเลอย่างเยอะเลยครับวันนี้ ถ้าคนกลัวปลิงเนี่ยไม่ไม่ไม่กล้าลงเลยนะครับ ปลิงอยู่นี่ประมาณเกือบร้อยอันนี้คือ อันนี้เป็น ปลาดาวหรืออะไรไม่รู้นี่ บรรยากาศมันมี มันอยู่ใต้ท้องทะเลครับแต่ตอนนี้น้ำมันแห้ง มันก็เลยโผล่ขึ้นมาให้เราเห็น รูปร่าง เหมือนดาวเลยครับ เหมือนดาวเลยปลิงอย่างเยอะครับวันนี้ปลิงเยอะมาก ผมจะถ่ายบรรยากาศให้ดูว่า ปลิงเยอะขนาดไหนนี่ปลิง ปลิงครับ ปลิง ปลิง ตัวใหญ่กว่าแขนครับ นี่นอนอยู่อือหือดูแบบเป็นดำๆเลยปลิง ปลิงทะเลนะครับบรรยากาศแบบนี้ใครยังไม่เคยเห็น เกาะพิทักษ์มีให้ดูนะครับ ช่วงนี้น้ำแห้ง หาหอยต่อครับผมจะเอาบรรยากาศให้ดู เขาหายังไงหอย หอยหอยขมหอยขมทะเล วันนี้ผมเน้นหอยขม นี่เราจะพลิกหินขึ้นพลิกหินขึ้นปึ๊บปั๊บปั๊บนี่ครับจับอยู่นี่ หอยขม ไม่ต้องดำน้ำ หอยขม หอยขมทะเล วันนี้น่าจะมีเมนู ปลาเค็งคั่ว เมนูหลัก ตามด้วย ก้อยหอยขม อืมปลิงครับ อย่างใหญ่พี่น้องครับ แต่หอยขมก็พอมีครับ หอยขมมีเยอะนะ นี่ครับอันนี้สองลูก นี่บรรยากาศหอยขม หอยขมทะเลครับนี่ ตัวนี้อย่างใหญ่เลยครับนี่ ใหญ่มากหอยขม วันนี้ เอาไม่เยอะครับสักยี่สิบโลพอแล้ว พอได้กินนะ หอยขม มันอยู่ใต้หินนะครับมันจะร้อน นี่โผล่ขึ้นมา เห็นเลย จับ จับจับจับ มีอยู่กับถูกลูกขมิ้น นี่ครับพลิกขึ้น เออนี่ เห็นไหมครับหอยขม ขอเชิญชวนนะครับนะ นี่ ถ้ายังไง ใครอยากเจอบรรยากาศแบบนี้ มาเที่ยวได้ที่เกาะพิทักษ์ฝั่งโน้นหอยยำ เดี๋ยวจะลงคลิปให้ดูเรื่อยๆครับ ขออนุญาตเก็บหอยก่อนครับแป๊บหนึ่ง